ผมเจอโปรใช่ครับทุกคนผมเจอโปรแต่ไม่ใช่หมอนี่นะหมอนี่ต่างหากคือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมนั่งเล่นเกมกับน้องๆอยู่ฮะแล้วมีน้องคนหนึ่งที่เป็น เอฟ ซี ตะอึ่งจอยตามเข้ามาคือเกมก่อนหน้านี้น้องได้เป็น killer ไงแต่น้องเล่นไม่เป็นพวกผมก็เลยรีบปั่นไฟแล้วก็รีบออกเพื่อไม่ให้น้องท้อแท้กับแบบนี้นะฮะเพราะเหมือนน้องจะเล่น killer ไม่เป็นจริงๆนะครับเพราะว่าน้องไล่ใครไม่ได้เลยและทันใดนั้นเองก็มีเบคอนสุดห้าวตัวหนึ่งมาพิมพ์ใส่น้องที่เป็น killer ว่ามาไล่ผมหน่อยประมาณว่าแบบมันอยากโดนไล่อะไรเงี้ยประมาณนั้นฮะผมก็เลยเสนอตัวเป็น killer ในตาต่อไปให้เบคอนตัวนั้นตอนแรกที่เป็น killer ผมก็แปลกใจนะครับว่าทำไมเบคอนตัวนี้มันวิ่งเร็วแปลกๆสรุปคือใช่ครับทุกคนมันโปรวิ่งเร็วหลังจากนั้นผมก็ให้น้องส่งแบนไปนะครับและระหว่างรอหมอนี่โดนแบนผมก็ไล่มันต่อจนกระทั่งมันเสียท่าโดนผมตีล้มจนได้ผมเลยสั่งสอนไปชุดใหญ่ และนี่คือสาเหตุที่หมอนี่เล่นโปรนะครับ คือน้องบอกว่าโดนคนอื่นโปรใส่ก็เลยเล่นโปรตามนะครับ ซึ่งเอาจริงๆมันผิดกฎเกมนะครับ การเล่นโปรแกรมโกงอ่ะทุกคน ถ้าเราโดนโปรเราก็แค่ report ไปนะครับ ไม่ใช่ไปเล่นตาม แต่นั่นแหละครับ สุดท้ายน้องก็โดนแบนจาก map ไปแล้วนะฮะ จบบริบูรณ์ ขออนุญาตตัดเข้าโฆษณา
ใครกำลังมองหาบริการดีๆ ใน map เก้าสิบเก้า คืนในป่าต้องนี่เลยดีดีช็อปเพราะเขามีทั้งไก่เพชร ไก่คาร์ดรับฟาร์มเพชรทำคาร์ดและยังมีรับกด game pass ด้วยนะ